สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ อันแรก แฮมเบอร์เกอร์ ไม่ slow อันต่อไปไอศครีม ขอมาได้นะ อันต่อไป โค้กอันนี้เราตั้งชื่อว่าโค้กละกัน
ไม่เอา ไม่
ต่อไปก็จะเป็น
ไงมันเต็ม อย่าถ่ายนานไป ลบออกเลย
นี่นี่นี่ทุกคน ต่อไปเราก็จะ เป็นอันนี้ อะไรไม่รู้เราทำไปเล่นๆ ไม่ slow นะทุกคน ก็ slow อยู่แหละ นี้เพื่อนให้มาชื่อว่าอะไรนะ ใครรู้เม้นบอกที ชื่อว่า ชินามอน อ๋อ ต่อไปก็จะเป็น ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ สโล ต่อไปก็จะเป็นคายเบบี้ สโลมาก นะอุ๊ยก็ไม่ชัด นี่นะคายเบบี้วันนี้ก็ไม่ชัดนิดหนึ่งกล้องเบอร์ อันนี้ก็จะเป็นลาบูบู ลาบูบูคอขาด โคตรจะคอขาด แต่ไม่สโล ต่อไป ก็จะเป็น Butter Bear นะทุกคน Butter Bear ก็ slow อยู่แหละแต่นุ่มนิ่มมาก ต่อไปก็จะเป็น สีชมพูไปหรือยัง สีชมพูทุกคน เราจำไม่ได้ว่าเอาไปแล้วหรือเปล่าสีชมพู ดูน้อง ไปไหนแล้ว น้องซื้อลายคิตตี้มาให้อ่ะ <laughs> แล้วก็ คาปินะทุกคนคาปิคาปิบาร่า นะ และอันต่อไป ก็จะเป็น สองตัวนี้ คอขาดนะทุกคน ไม่ slow เลยจ้า มันมี Crybaby อีกตัวหนึ่ง ขออนุญาตหาก่อน เจอละ Crybaby อีกตัวหนึ่ง อืม ก็ slow เหมือนกัน แต่จะ slow กว่าตัวนั้น กล้องเบลอร์นิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น iPad รวมกับลาบูบู อันนี้เนาะ ไม่ slow เลย อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้ บลูเบอร์รี่ ขอมากันได้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น ช็อก ขอมาห้ามเกินหกอย่าง ไปก็จะเป็นหัวใจ อะ เอาหัวใจกลับได้ โคตร slow slow แบบ ไม่ slow นะ มันจะพูดยังไงอะ แล้ว ขอคุณต่อย
ใช่ มันยาวคือมัน
เอ๊ะลืมให้อันนี้ อันนี้ไส้ทะลักแล้วนะทุกคน ไส้ทะลัก ลืมลืมอันนั้น ต่อไปก็จะเป็นชินจังที่โคตรจะแข็งและไม่สโลว์ นี่โคตรแข็งแต่ไม่สโลว์เลย ตั้งหกสิบบาท โอ้ คอขาดละ